โอ้ยใหญ่มากๆเลยโตเอาโตเอานี่ใหญ่เท่ามะเขือแล้วนี่ลูกนี้นะ โอ้โห ราคาเยอะมากๆ ปุ๋ยหมักพืชสดนะเพื่อนๆนี่แหละ สิ่งที่ผักต้องการพืชต้องการโอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยหมักพืชสดนะ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะรอบนี้เราจะ พิเศษกว่า กว่าทุกรอบก็คือทำไปแล้วหนึ่งครั้ง เป็นสูตรบำรุงลูกนะ ใช้อะไรเป็นส่วนผสมแล้วเราไปดูกันนะเพื่อนๆตอนนี้ต้องย่อยกันนะก็คือทุกครั้งที่ทำก็จะย่อยใช้กระถินนะกระถินสดนะไนโตรเจนจะสูงมากๆเลย ผมย่อยก่อนนะแดดก็กำลังมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูการย่อยกันนะเมื่อวานพอดีไปหากระถินมาได้ ชุดนี้จะมีฝักเยอะด้วยนะเพื่อนๆ ก็ย่อย อุ้ยโดนไอ้นี่หักเลย มองเห็นเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วก็น่าจะเห็นเพราะละ ทำจริงๆแล้วอาจจะไม่เห็นนะย่อยนะ ก็ไม่ยากนะมีดคมๆหน่อย ย่อยให้มันได้ เดี๋ยวจะย่อยสักหน่อยหนึ่งก่อนนะเพื่อนๆนะ พอดีมีปลูก แตงโมไว้ ทุกครั้งเราจะเน้นใบ ให้ใบงามๆไนโตรเจนสูงๆแต่รอบนี้ เราจะต้องการให้แตงโมเนี่ย ติดลูกติดอะไรด้วยเรา ก็ต้องปรับปรุงสูตรนะเพื่อนๆนะ ปรับปรุงยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ กระถินนี่จะดีกว่าหญ้านะ แต่หญ้าเนเปียก็ดีนะแต่เราไม่มีนะหญ้าเนเปีย มีดคมมากๆ ตรงที่เป็นก้านเราก็สับถี่หน่อย เพราะว่าก้านมันจะย่อยสลายง่าย แล้วก็ safety ไว้ด้วย เพราะเราไม่ใช่ พ่อค้าหมู แม่ค้าปลาแม่ค้าไก่เขาสับทุกวันอย่างนั้นแต่ถ้าเราไม่ safety เดี๋ยวมันพลาดได้นะ เนี่ยรอบนี้ ดอกเยอะมากเลยทั้งดอกทั้งฝัก นี่แหละสูตรนี้จะบำรุงลูก ผลิตลูกแล้วก็บำรุงลูกให้ลูกมันแข็งแรงลูกมันใหญ่นะ มีทั้งฝักด้วยรอบนี้ ทุกทีจะบำรุงใบนะ ดูกันโอ้หักไปใบนึงแล้วนี่ประกาศขาวนะโตเร็วมากๆเลยเพื่อนๆดูแล้วกันนะ แดดก็กำลังจะมานะขอโทษนะ มีเสียงนกร้องด้วย ธรรมชาติสุดๆเลยนะแถวนี้ ฟินมากๆเลย ยิ่งบ่ายๆนะมีเปลนะมาผูกใต้ต้นมะม่วงโอ้โห นอนฟังเพลงนะ หรือไม่ก็เล่น YouTube ไปนะน่าจะฟินนะ น่ะได้ยินเสียงนกร้องไหมเพื่อนๆเราก็สับให้มันได้สัก ปริมาณที่เราพอใจอ่ะ โอ้โหรอบนี้ รอบนี้พอดี พอดีเจ้าของที่อ่ะ เขา เขาโค่นกระถินกระถินสูงมากเลย ประมาณ หนึ่งชั้นของตึกอ่ะตึกหนึ่งชั้นอ่ะอันนี้เขาใช้เครื่องตัดตัด เราก็ได้ดอกได้ยอดมัน ชุดนี้น่าจะดีกว่าทุกชุดเลย มีทั้งมีทั้งดอกมีทั้งฝัก คือ โพแทสเซียมกับ อะไรอ่ะไนโตรเจนฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมน่าจะเยอะนะรอบนี้ ทุกทีเราได้แต่ใบอ่อนใบอ่อนนะรอบนี้ได้ทั้งฝัก แดดกำลังจะมาด้วย ต้องทำงานแข่งกับแดด หลังจากที่เราย่อยเสร็จแล้วนะทุกคนนะ วิธีผสมก็ไม่ยากนะรอบนี้จะเยอะหน่อยเกือบเต็มกระมังประมาณ สามในสี่กระมังอ่ะ เกินครึ่งมานิดนึง ส่วนผสมที่สำคัญก็เคยบอกทุกครั้งเลยนะเพื่อนๆนะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ลำละเอียดหรือลำอ่อนนะจะหมดอยู่แล้ว ที่นี่ใช้ลำเปลืองมากๆอุ้ยเริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆช้าๆนะชัดๆนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวถุงออกชั้นนึงดีกว่าเอ้ยเพราะว่าสองชั้นแล้วมันเป็นอุปสรรค เก็บไว้ใส่ขยะนี่ ลำละเอียดหรือลำอ่อนนะเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะแหมบางทีทำทำอยู่คลิปหลุดไปเฉยเลย เดินไหมเอ่ย อ๋อยังพอเดินอยู่ เดินอยู่นะ เครื่องเรามันเก็บได้ไม่เยอะไงข้อมูลเพราะร้านนั้นก็ มีปัญหาเดี๋ยวขอถอดรองเท้าดีกว่า เท้าเปล่ายังไงมันก็ดีกว่า เท้าเปล่ายังดีกว่านะโอเคนะ ลำละเอียดหรือลำอ่อนก็ใส่ไปเลย เพื่อนๆถามว่าใส่เยอะไหมไม่เห็นช่างไม่เห็นไม่ต้องช่างหรอก อ่านี่ดูนะ นี่นะหนึ่งถ้วยนะเห็นไหมครับนี่นะ ช้าๆนะก็โรย ถ้าอยากให้ผักงามๆก็ใส่เยอะแต่งามอยู่แล้วเพราะว่า กระถินเนี่ยไนโตรเจนก็สูงอยู่แล้วเจอลำไปอีกไนโตรเจน หกเปอร์เซ็นต์ หก หกจุดสาม ไม่ถึง หกจุดห้า นะ อันนี้นะเอามาใหม่นะอ่ะ หนึ่งแล้วนะ สอง เดี๋ยวเราดูก่อนว่าปริมาณน่าจะพอไหม สองมาแล้วนะ ถ้าผักเยอะเราก็ต้องใส่เยอะ สาม ใส่แบบจุกๆเลยให้ผัก แบบโตงามๆเลยรอบนี้เราจะไปบำรุง ลูกแตงโมนะ ทุกคน เอาอีกทีนึง สี่ ก็น่าจะเป็นกิโลนะเพื่อนๆนะ นะ แล้วก็ ไอเนี้ยสูตรนี้เราปรับปรุงนะ เราจะไปเร่งลูกให้ลูกโต ดอกมันมีอยู่แล้วดอกหมายถึงดอกแตงโมนะแต่เรารอบนี้เราจะเร่งลูก นี่นะ เห็นไหมฮะ อุ๊ย อาหารไก่ไข่นะอาหารไก่ไข่ต้องเป็นไก่ไข่นะ เพราะ อาหารไก่ไข่มันจะมีพวกเม็ดข้าวโพดมีอะไรๆอย่างเขาผสมอันนี้เราก็ไม่รู้หรอกนะแต่รู้ว่าต้องใช้ตัวนี้ นี่นะ ตอนนั้นซื้อมาห้าโลนี่นะ หนึ่ง สอง สองมาแล้วนะเดี๋ยว กะเอานะ ว่ามันจะขนาดไหน เอาสักสามแล้วกัน สามถ้วยนะส่วนลำอ่ะห้าถ้วย นะช้าๆชัดๆนะ แล้วเราก็คน ใส่น้ำก่อนดีกว่าเพราะว่าน้ำเตรียมมาแล้วน้ำปลาหมักนะ ประมาณไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแฉะ ใส่ประมาณ ประมาณนะ ครึ่งลิตรครึ่งลิตรลองดูก่อนนะแล้วก็กากน้ำตาลนะกากน้ำตาลก็กะเอาเหมือนกันจะหมดแล้วกากน้ำตาลก็ กะเอา หนึ่ง สอง สามสามสักสามแก้วกาแฟนะประมาณนะประมาณ นะ แล้วก็ปิด แล้วก็คน เริ่มร้อนแล้วเพื่อนๆ พอดีกระบะผสมปูนไม่ว่างใส่กากกาแฟหมักอยู่นะ ก็ราด นี่เห็นไหมเห็นสีไหมเพื่อนๆ เอาทีเดียวเลยดีกว่า เหลือไว้ครึ่งหนึ่งดีกว่า <laughs> เหลือไว้ครึ่งก่อนนะเดี๋ยวลองคนดูก่อน หยิบอุปกรณ์ก่อน พอดีอยู่ใกล้ๆนี่ถึงไหมถึงไหมอ่าถึงถึง เกือบแล้วเกือบไม่พร้อมอีกแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆบ่นว่าไม่เตรียมให้พร้อมนี่แหละ ทำคนเดียวก็อย่างนี้นะ โปรดเห็นใจคนทำคลิปด้วยนะ <laughs> โปรดเมตตาด้วย คนมันขึ้นมาไม่มีอะไร แล้วเรามาลุ้นกันนะว่า จะเป็นยังไง เดี๋ยวนะ กำลังมันหมุนได้ นี่มันกลมมันก็ดีอย่างนี้แหละ นี่นะ รอบนี้พิเศษกว่าทุกรอบนะจำได้ไหมมีอะไรบ้างเพื่อนๆ ดูนะแล้วก็ง่ายๆนะไม่ยาก สงสัยก็ถามมาเลยไม่ต้องเกรงใจ แต่ต้องถามแบบว่า ดูคลิปนิดนึงก่อนแล้วก็ไม่เข้าใจเขาถามนะบางคนไม่ได้ดูคลิปเลยปุ๊บถามเลยแล้วไม่รู้จะตอบยังไงนะมันต้องดูคลิปประกอบไปก่อน แล้วไม่เข้าใจก็ถาม คนทำมาพร้อมตอบอยู่แล้ว นี่นะกำมังกลมมันดีอย่างเงี้ยนะหมุนได้ไม่ต้องไปโดนแดด โหขนาดนี้ไม่โดนแดดยังเหงื่อหยดเลย น่าจะต้องใส่ให้หมด เอาให้หมดเลยดีกว่า แต่ข้นมากเลยนะนี่เดี๋ยวนะขอเติมน้ำนิดนึงดีกว่า ข้นจริงๆเลย เติมน้ำสักหน่อยนึง นิดเดียวพอ เดี๋ยวจะแฉะไป นี่นะใส่ให้หมดเลยประมาณน้ำประมาณครึ่งลิตรอ่ะ ไม่เกินหนึ่งลิตร ถ้าไม่มีน้ำปลาหมักนะ ก็น้ำเปล่า นะ ไม่รู้คลิปเป็นไงบ้างวันนั้นทำทำอยู่คลิปหลุดเลยหลุดไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ต้องทิ้งเลย อ๋อเดินอยู่เดินอยู่ เดินอยู่เห็นถนัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ร้อนแล้วด้วยตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว น่าจะเห็นอยู่นะ ผมยืนตรงข้ามกับถังเหลือง เห็นนะเพื่อนๆนะ ใครใครลงใครลองนับคำว่าเพื่อนๆได้ดูหน่อยว่ามีกี่คำนะ เยอะหรือเปล่าไม่รู้บางคนเขาไม่ชอบ ไม่มีเพื่อนๆ ก็ต้องเก็บกล้องนะเพื่อนๆนะใครจะมาดูคลิปถ้าไม่มีเพื่อนๆนะ ให้มันเข้าๆกันแล้วเรามารอดูกัน วันนี้วันที่ เท่าไหร่ สิบแปด สิบแปดเดือนเจ็ดหกเจ็ดนะ อีกสัก สามสี่ วันมาดูกัน มันน่าจะทันแตงโมตอนนี้แตงโมลูกเท่ามะเขือแล้วนะโตเร็วมากๆเลยลูก เราจะเอาปุ๋ยตัวนี้ไปใส่แตงโม เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า ว่า เออมันมันโตจริงมาแตงโม มีอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกเลยแต่ว่าเราปลูกไว้ห้าหกต้นมันจะออกโตไม่พร้อมกันไงความเจริญเติบโตไม่เท่ากัน เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู เช้าลูกนิดหนึ่งพอตอนเย็นโตขึ้นอีกมันเป็นอะไรที่โตเร็วมากๆก็งงทำไมมันโตเร็วจัง แต่มันจะอยู่ทันเรากินหรือเปล่านี่นะยังเป็นปัญหาเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดโตแล้วมันก็ อาจจะไม่ติด หรือยังไงก็ยังไม่รู้ นี่แหละน่าจะพอละ <coughs> ถึงข้างล่างแล้วนะ นี่แหละ แฉะไปบอกก็ไม่รู้ถ้าแฉะไปแย่แต่ก็ใส่ไม่เยอะนะก็ยังเสียวยังทำอยู่เรื่อยๆยังกะไม่ถูกเลยความชื้น ต้องมารอลุ้นกัน โอ้ยโอ้ยหล่นเสียดาย ได้มาด้วยความยากลำบากโอ้ต้องเข้าไปในป่าตัด น่าจะโอเคนะเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันนะ นะ อ้าว เนี่ยตรงนี้เสร็จละ เดี๋ยวเราไปดูแตงโมกันดีกว่าเพื่อนๆ ไปดูของจริงกันเลยว่าเราจะเอามาใส่แตงโมอุ้ยสาย อืม เราจะมาใส่ แตงโมกันไปดูของจริงก่อนนะ อุ้ยโทษนะโทษนะ <laughs> นี่กำลังปลูกไอ้นี่กวางตุ้งอยู่นะ โทษนะที่กล้องมันสะบัด ส่วน ส่วนผักบุ้ง ในวงล้อยางเหลือสองวงนี่ตัดไปแล้วนี่เริ่มขึ้นแล้วนะเพื่อนๆนะนี่ มาหลบไว้แถบนี้แล้วเพราะว่ามันทางนู้นมันไม่ค่อยสะดวกเดินมาเดินไป แล้วก็มียี่หร่า กะเพรา กะเพรานี่ปลูกไม่ค่อยได้กินนะถึงจะงามก็ไม่ค่อยได้กิน สงสัยไหมว่าทำไมไม่กินไม่ค่อยได้กินเพื่อนๆเพราะว่านกนกกระจอกมันชอบมากินกะเพรามันเป็นยาไงนกนี่มันฉลาดนะมันรู้นะว่ากะเพราเป็นยามันก็มากินกินจนไม่เหลือให้เรากินนะถึงไม่อยากปลูก นี่นะ นี่นะไอ้นี่แตงโม มีประมาณหกต้น ปลูกพร้อมกันนะแต่ไอ้ต้นที่สามเนี่ยโตเร็วมากๆเลยนี่ ไปถึงนี่แล้ว แล้วก็ออกลูกแล้วด้วยนะเราก็ถึงต้องรีบทำปุ๋ยตัวนี้ขึ้นมา เป็นครั้งแรกที่ปลูกแตงโมแล้วได้กินนะเรามาดูไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆว่าว่าว่า จะได้กินไหม นี่นะลูกที่ ผสมเกสรนะเอ้ามองเห็นไหมเอ่ย อันนี้นี่นี่นี่ นี่ลูกบนๆนะยังมีอีกหลายลูกแต่เราก็จะดูว่า ลูกไหนเนี่ย แข็งแรง นี่ก็ผสมแล้วมองเห็นไหมครับเอ้านี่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  นี่นะสองลูกอันนี้ลูกใหญ่หน่อย นี่ใหญ่ก็ประมาณนี่นะ ประมาณใหญ่กว่าเล็บนิดนึงนะแต่นี่ลูกบนๆเดี๋ยวมาดูลูกแรกที่เราผสมไว้นะโตเอาโตเอาเลยนี่ลูกนี้ที่ติดครั้งแรกนะดูนี่นะใหญ่ไหมเพื่อนๆดูนะนี่ เห็นนิ้วไหมนี่ ใบนี้เขาบังอยู่นี่ โอ้ยใหญ่มากๆเลยโตเอาโตเอานี่ใหญ่เท่ามะเขือแล้วนี่ลูกนี้นะ เราก็มาคอยติดตามกันนะว่า เป็นยังไง ในยอดพุ่งไปถึงนู่นแล้ว เคยบอกไปในคลิปแล้วใช่ไหมว่า ปลูกต้นเดียวแต่ให้มันได้สองยอด นะ เพราะว่า ถ้าสองยอดเนี่ย เราก็จะเลือกลูกที่สมบูรณ์ที่สุดนะ ลูกนี้สมบูรณ์แต่เราไม่รู้มันจะติดว่าแต่ใหญ่ขึ้นทุกวันเดี๋ยวเย็นนี้ก็ใหญ่ขึ้นอีกนะเนี่ยลูกเนี้ยลูกเนี้ยใหญ่ใหญ่เท่ามะเขือแล้ว เราก็จะเลือกลูกที่แข็งแรงที่สุดไว้หนึ่งลูกนอกนั้นเอาทิ้งหมดเลยแล้วก็เอาสองยอดเนี่ยมาเลี้ยงหนึ่งลูกแต่ต้นเดียวเพื่อช่วยกันหาอาหารนะ พวกนี้ก็ ออกดอกแล้วเดี๋ยวเราต้องเด็ดทิ้งก่อนเพราะว่าเราไม่อยากให้เขามีดอกต้นต้นเล็กๆนะ เราคอยมาดูกันนะว่าปุ๋ยที่ผสมเนี่ย มันจะ มีผลดีต่อแตงโมไหมเราก็หาสูตรมานะก็ลองมาทำดู นี่นะ ปุ๋ยหมักพืชสดอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจากกระถินนะมีส่วนผสมของลำ อาหารไก่ไข่ รอบนี้เราใส่อาหารไก่ไข่นะปกติเราไม่เคยใส่นะ มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ใส่อยู่รอบที่แล้ว แต่ถ้าเราไม่เน้นอาหารไก่ไข่เราจะเน้นโตเร็วมันก็ มาดูกันนะนี่คะน้านะ นี่สองต้นนะใหญ่เท่ากันแล้วนะเราเรายังไม่เด็ดถ้ามัน เล็กต้นใหญ่ต้นเราก็จะเอาต้นเล็กออกนี่มันใหญ่เท่ากันทั้งสองต้นเลยเห็นไหมนี่ คะน้านะนี่ต้นเดียวนี่ต้นเดียว คะน้ารอบนี้ปลูกได้ไม่กี่ต้นเอง ต้นเดียวต้นเดียวมาดูผักกาดขาวกัน โอ้โหงามแบบโคตรๆเลยเพื่อนๆงามมาก นี่แหละปุ๋ยตัวนี้แหละ อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ มีหนอนด้วยเปล่าไม่มีไม่มีมีบ้างนิดหน่อยหนอน นี่ชุดแรกนะต้นใหญ่แล้ว นี่ชุดที่สองกำลังตามมานะนี่ ชุดที่สองก็เกือบจะใหญ่เลยเห็นไหมเพื่อนๆมีใหญ่มีเล็กนะทั้งทั้งที่ปลูกพร้อมกันนะ เห็นไหมมีใหญ่มีเล็กเห็นไหมเพื่อนๆ ปลูกพร้อมกันนะ นี่ชุดที่สองนะชุดที่สองก็มีสอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสี่สิบห้าต้น ชุดแรกได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต้นยังไม่ได้กินเลยนะในชุดแรกนะ โอ้โหงามมากๆเลย นี่ไปกินกับลาบกินอะไรน่าจะ ลาบหมูนะโอ้โหดูใบนะนี่ ถามว่ามีหนอนไหมมีนิดหน่อยไม่เยอะมันกินไม่ทันหรอกผักเราโตไว นะครับ น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะแดดเริ่มมาแล้วเพื่อนๆโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยย้อนละ เราก็ทำเพื่อเผยแพร่ความรู้นะ อันไหนดีเพื่อนๆก็ไปใช้นะอันไหนไม่ดีหรือหยาบคายก็ ขอโทษด้วยนะ แล้วมาทวนกันอีกทีนะเพื่อนๆจำได้ไหมมีอะไร รอบนี้จะมี อาหารไก่ไข่นะ เพิ่มขึ้นมานอกนั้นเหมือนเดิมทุกอย่าง ปุ๋ยหมักพืชสด อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๋ยหมัก ธรรมดานะ เออเป็นปุ๋ยหมัก อินทรีย์อ่า ไนโตรเจนสูงด้วยนะเพื่อนๆนะดูแล้วกันงามขนาดไหน ก็ เนี่ยมีความรู้จะมาฝากเพื่อนๆแค่นี้แหละครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ ลองทำดูนะเพื่อนๆลองดู ถ้ามีปัญหาแล้วก็ถามมาลองปลูกดูเนี่ยปลูกไม่ยากเลยผักปลูกง่ายมากๆปลูกสักสี่ห้ากระถางก็ได้นะ เราอย่าเพิ่งไปทำเยอะ แล้วถ้าปุ๋ยก็ดูเนี่ยมีทำคลิปไว้แล้วนะ สวัสดีครับ